สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะคะ ไอบอกพี่ขุนไปซื้อซูชิ <laughs> ข้าวปั้นซูชิให้กินหน่อยอยากกินนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะได้มาถาดหนึ่งเนาะเป็นร้านที่เรายังไม่เคยไปลองชิมนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกินดูว่ารสชาติมันได้หรือเปล่านะคะ นี่ก็คือเป็นเกาเหลาค่ะทุกคน เกาเหลาเนื้อเปื่อยนะคะ ใส่ลูกชิ้นด้วย ส่วนพี่ขุนก็กินเกาเหลาเหมือนกัน นะคะ นำโด่งไปแล้วนะคะ แล้วก็เอาข้าวไปใส่ในถ้วยเหมือนเดิมนะคะ ถึงเราจะบอกว่าให้ตักกลับไปอยู่ในข้าว เขาก็จะไม่ทำ เขาจะทำแบบนี้
อร่อย
<laughs> ก็อร่อยทั้งปีนั่นแหละ เมียทำอะไรให้กินก็อร่อย ใช่ไหม อร่อยตลอด
อร่อยมาก
จริงอ่ะ จริงๆเหรอ
จริงๆ
โอ้โห น่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ครัวรกมากนะคะ วันนี้นะคะไม่อยากจะบอกว่าเป็นการกินโชว์นะ เพราะว่าไอ้แค่อยากจะมาทำคลิปแล้วก็ได้คุยกับทุกคนก็ถือโอกาสกินข้าวไปด้วยนะคะ ก็ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะ เพราะว่าไอเป็นหวัดแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะกินนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าที่ไอเป็นหวัดอะไม่ใช่สาเหตุที่ไอออกไปเล่นหิมะนะ คือไออะมีอาการติดหวัดจากพี่ขุนอะตั้งแต่วันพุธนะคะ ตั้งแต่วันพุธไอแสบคอแล้วก็เจ็บคอแล้วก็ ทำงานอยู่อะหนาวตลอดเวลาหนาวมาก แต่ ก็ไม่มีน้ำมูกออกมาแล้วก็ไม่มีไข้ พอตอนเย็นวันพุธไอเลิกงาน สองทุ่มครึ่งไอก็บอกหัวหน้างานว่าเดี๋ยวรอดูนะว่าพรุ่งนี้ จะเป็นหวัดหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เริ่มเจ็บคอแล้ว ทีนี้ตื่นเช้ามาเช้าวันพฤหัส มันอาการที่แบบเจ็บคอแล้วก็เป็นแบบหนาวๆอ่ะมันก็ดีขึ้นมันแบบมันไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะทุกคนคือน้ำมูกก็ไม่มาไม่มีไข้ ไอก็ไปทำงานตามปกติวันพฤหัสพอกลับมาตอนเย็นวันพฤหัสก็เริ่มเจ็บคอมากขึ้นเริ่มแบบ เป็นจมูกตันๆแล้วก็มีเสมหะแต่โดยปกติไอจะเป็นคนเป็นภูมิแพ้ คือไออะแพ้ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เขาขายอยู่ในอีเกียแล้วไออะ ทำงานอยู่ในแผนกนั้นอะทุกคน แล้วแบบบางทีถ้าไอทำแคชเชียร์เขาซื้อต้นไม้ต้นนี้แล้วเอามาไหลตามสายพานอะไอก็แพ้ค่ะไอก็เลยเข้าใจว่าสงสัยมันน่าจะเป็นภูมิแพ้ผสมด้วยนะคะ ก็จนตื่นเช้ามาเช้าวันศุกร์ที่ไอออกไปเล่นหิมะคือเช้าวันศุกร์ ไอมีอาการเหมือนแบบเป็นเหมือนคนแบบลืมตาไม่ขึ้นเป็นแบบว่าเป็นเหมือนคนที่แบบว่าตามันไม่แจ่มเนาะแต่ว่าไอก็คิดว่าเป็นปกติสงสัยเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยไอก็เลยแบบเห็นหิมะมันขาวเต็มไปหมดไอก็เลยออกไปเล่นหิมะนะคะแต่ อยากจะบอกทุกคนว่าตอนที่ไปเล่นหิมะไอไม่ได้หนาว เพราะว่าไออ่ะใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำที่มันเป็นแจ็คเก็ตที่สามารถทนแบบว่าป้องกันความหนาวได้ถึง-40 องศาแล้วร่างกายไอนะอบอุ่นมาก แต่ถ้าหากว่ามันจะทำให้เป็นหวัดเพิ่มขึ้นก็คือเหมือนไอเนี่ยหายใจเอาไอเย็นเข้าไปทุกคนเข้าใจป่ะ เพราะไอไม่ได้ใช้ผ้าพันคออะนะคะ มาปิดปากปิดจมูกนั่นแหละ พอตื่นเช้ามาวันเสาร์ก็เริ่มน้ำมูกไหล <laughs> นะคะ ก็ถือซะว่าได้ออกไปเล่นนะคะ แล้วก็เป็นหวัด <laughs> แต่ว่าก็เป็นแค่หวัดนะ เป็นหวัด เป็นเสมหะ เป็นเจ็บคอนิดหน่อย แล้วก็ไม่มีไข้ ส่วนพี่ขุนนี่ยาวมา2อาทิตย์ที่2แล้วยังไม่หาย หวัดยังไม่หาย
Var det varmt?
Ljummen.
Ja.
Om du inte vill ha soppa mer, du får du stänga.
Ja.
Annars så får du ta.
Ja, det räcker, tack.
นะพี่ขุนกินแค่นั้นนะคะ ซูชิข้าวปั้นจะอร่อยเนี่ย อยู่ที่การปรุงข้าวว่าอร่อยไหมนะคะทุกคน แล้วก็ปลาว่าสดไหม อือหือ ขอบอกว่า โชยุเค็มมาก แต่ข้าวอร่อยแล้วก็ ปลาสด Vill du provsmaka? Den som är inte rå.
Ja, jag kan ta räkan till exempel.
เพราะพี่ขุนเขาไม่กินของดิบเนาะ Det var väldigt salt. Soja.
Ja.
เพื่อนไหนเปิดร้านซูชิเขาบอกว่ามันต้องปรุงค่ะ มันต้องมีรสชาติออกหวานนิดนึง คือให้มันมีหวานนิดๆอะค่ะ มันต้องเอาไปปรุงใหม่ แบบที่ซื้อมามันจะเค็มเนาะ ขออภัยค่ะทุกคน ไอ้ก็กินปลาดิบได้ตอนที่กินข้าวปั้นนะคะ โอ้ยทุกคนคีบยากจริงๆ ขออนุญาตนะคะ ทำอย่างนี้ อร่อย
Var det bra?
It's okay.
Inte som Sushi King?
ซูชิคิง är bäst. ไอชอบข้าวปั้นชอบซูชิที่ร้านซูชิคิงนะคะ Den är för dig.
Ja. Jag kan ta den här på fatet här.
Så god.
Tackar.
Men så shoyu, no, miso soup det är inte så gott heller.
Nej.
Det smakar, jag vet inte. <laughs> Jag vet inte vad är det för smak. อันนี้น่าจะเป็นสีขาวๆที่ปลาอะไรเนาะลืมละ
Ja.
พี่ขุนอร่อยอย่างเดียว
Jag känner ingen skillnad.
Vill du ha med?
Ja. <clears throat> Ta du dem och njut.
Du är förkyld sedan söndags förra veckan.
Ja.
พี่ขุนเป็นไข้หวัดตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะทุกคน วันนี้ที่ถ่ายคลิปเป็นวันอังคารก็ Idag är tisdag วะ
Ja.
เกาเหลาของเราเลิศ น้ำนัวมาก Kan jag ha en skål ris?
Japp.
Lilla. Kan ta lilla skålen. ความอ้วนก็คงลดไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าชอบกินข้าว คือกินกินแล้วก็มีความสุขเนาะแต่ก็พยายามแบบว่า control อยู่คือไม่กินหลายมื้อ <laughs> กินข้าวสองมื้อแต่กินเต็มที่เลย
Du kan äta med den om du vill.
เดี๋ยวหอเนี่ย โอ้ยพี่ขุนเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีสิ่งในเรื่องของอาหาร แบบว่าจินตนาการไม่ออกว่าอาหารที่สวยงามอ่ะ อาหารที่อร่อยและสวยงามมันจะต้องประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เพราะอย่างนี้เวลาที่เราถามเขาว่าอาหารนี้อร่อยไหมอ่ะเขาตอบว่าอร่อยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอ่ะ ไม่เชื่อใจเขานะคะ แต่เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อยจดจำรสชาติอาหารเท่าไหร่แล้วก็อาจจะไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของอาหารไทย ก่อนหน้าที่จะแต่งงานกับเราอะไรเงี้ย แต่ไอรู้ว่าพี่ขุนชอบกินอาหารจีน Du tycker om kinesisk mat innan du träffade mig.
Mm.
ชอบอาหารจีนจนไหนคิดว่า เคยมีแฟนเป็นคนจีนหรือเปล่า Har du sällskap med eller relationship med kinesisk?
Nej.
อืม Thailand eller?
Nej.
อืม ปกปิดมิดเปล่า
อร่อย
นางอยากโชว์ซื้อมาทั้งแพ็ค
Smakar lite saffran faktiskt.
ซัฟฟราน ขนมปังซัฟฟรานค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้ทำเลยมีแต่ซื้อเขากิน ตัวนี้ของ ไอ้พวกนี้
Ja.
ของบริษัทพวกเกน ทุกคนขออภัยนะทั้งเคี้ยวทั้งพูดทั้งกินทั้งพูด
Tack så mycket.
Tack Nadine. Du ska jobba nu.
Ja, <clears throat> jag ska göra det. Jag fixar min tvätt bara.
Mm.
Vi kanske ska frysa in lite sån här.
มาทานต่อ ตะกี้พี่ขุนแกจัดการขนม เข้าช่องฟรีซ เสียงมันดังไงก็เลยหยุดถ่าย เสียงถุงพลาสติกอะเนาะ ตัวนี้อร่อย หอมงา ใช่ค่ะ พูดตรง ไข่หวานเนี่ยไม่ชอบเลย ไอไม่กินเอาเก็บไว้ให้พี่ขุน แต่ไอคิดว่าไอกินไม่หมดนะเนี่ย คือเหมือนแบบ ปากมันอยากมากเลยทุกคน อยากกินนู่นกินนี่อยากกินส้มตำอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องเลือก ทุกคนกินอีกสัก 2-3 คำก็ ไปเนาะ วันนี้มาให้ทุกคนเห็นหน้า <laughs> ก๋วยเตี๋ยวนี่กิน3 วันแล้วนะ ตุ๋นเนื้อ ทั้งหมด 1.5 กิโลโลครึ่งค่ะ ไอ้ว่าที่เหลือในหม้อนี้ได้กินอีกประมาณ2 ชาม เนื้อเปื่อย แทบจะไม่ต้องเคี้ยว ช่วงประมาณ 11 โมง หิมะตกลงมานิดหน่อย ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ว่า หิมะนี่ขาวโพลนไปหมดเลยทุกคน ยังขาวเต็มไปหมดเลยแบบหิมะที่ตกมาตั้งแต่ 4-5 วันที่แล้วอ่ะยังอยู่ค่ะ เพราะว่าหลังหิมะตกก็ อากาศติดลบทุกวันค่ะเมื่อเช้าตื่นมาก็-5มีวันหนึ่งเนาะที่ไอถ่ายคลิปให้ทุกคนดู-12พอหลังจากวันนั้น-12ก็เหลือ-9 -8มาวันนี้เหลือ-5ก็คือ ก็หนาวอยู่ค่ะแต่ก็ออกไปเดินข้างนอกได้นะคะ เกาเหลาอร่อยมาก ตัวนี้กินไม่หมดค่ะ เก็บไว้กินมื้อบ่าย ทุกคนที่กินไม่หมดเราก็เก็บไว้กินมื้อต่อไปได้นะคะ เก็บไว้กินเวลาหิวนะคะเพราะว่า คือปากมันอยากทุกคนเมื่อวานทำแกงจืด ลูกไม่ใช่ลูกชิ้นไม่ใช่ลูกชิ้นไก่สิแกงจืดไก่บะช่อนะคะทำ ตอนเย็นนะคะมื้อเย็นแล้วก็ใส่เป็นหัวผักกาดขาวอะไรเงี้ยใส่แครอทลงไปแบบคือเป็นหวัดกันทั้งคู่นะคะแล้วพี่ขุนเป็นนานกว่าไอแล้วก็ไม่หายสักทีนะคะแกก็มีน้ำมูกเยอะด้วยอย่างหนึ่งก็ไม่ได้กินยาแต่ไอเองก็ไม่ได้กินยาเพราะว่าอยู่ที่นี่มันไม่มียาลดน้ำมูกอะทุกคนอย่างดีก็คือแค่ยาลดไข้ยาพาราอะไรเงี้ยทั่วไปนะคะที่มันหาซื้อได้เพราะถ้าเป็นยาลดน้ำมูกเนี่ยมันต้องแบบ ต้องให้หมอสั่งอะ ไอก็ถือว่าไออะ หายเร็วนะเพราะว่าที่น้ำมูกไอมันไหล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 แล้วก็ไอเช็ดน้ำมูกจนจมูกถลอกอะค่ะทุกคน2 วัน2 วันติดกันเลยนะคะ เมื่อเช้าไอเพิ่งจะเอาสครับนะคะเอากาแฟสครับออกแล้วก็เช็ดเช็ดออกคือจมูกถลอกหมดเลยนะคะทุกคนแต่วันนี้ตื่นมารู้สึกว่าน้ำมูกไม่ค่อยย้อยแล้วอะคือออกน้อยมากนะคะแล้วอย่างเวลากินข้าวเนี่ยก็คือจะออกมาน้อยมากก็แสดงว่าหวัดมันกำลังหายนะคะก็คาดว่า ถ้าสมมติว่าเราหายหวัดแล้วเราก็ต้องนับไปอีก 48 ชั่วโมงเราถึงจะกลับไปทำงานได้นะคะแต่คืออันนั้นคือในเคสของการที่เป็นแบบเป็นไข้เป็นอะไรเงี้ยแต่อย่างของไออะมันไม่มีไข้แต่คราวนี้การเป็นหวัดมันก็จะต้องให้เรารู้สึกว่าพอไปทำงานแล้วมันไม่มีน้ำมูกไหลแบบไม่ไอไม่จามอะไรต่อหน้าคนอื่นหรือลูกค้าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีเนาะก็คือก็นั่นแหละค่ะหยุดอยู่บ้านให้รู้สึกว่ามันแบบหัวโล่งๆจมูกโล่งๆเวลาพูดก็ ถือว่าเสียงมันจะเคลียร์นะคะ อย่างวันนี้ก็ทำคลิปก็เสียงมันก็จะยังมีบูบี้นิดนึงแหละทุกคนเนาะโอเค วันนี้ไอก็รู้สึกชอบอาหารของไอมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเกาเหลานะคะ ส่วนซูชิร้านนี้นะคะ ก็ถ้าจะให้คะแนนจาก 10 ใช่ไหมไอให้เขาแค่ประมาณ 7 คะแนนก็แล้วกันนะคะ เพราะไอเคยกินซูชิที่ร้านซูชิคิงเนี่ยมันอร่อยกว่านี้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ไอวัดทุกอย่างด้วยแม้กระทั่งมิโซะซุปด้วยนะคะ นั่นแหละ ก็แต่ว่าก็ถือว่าเออมันก็พอกินได้อะพอกินได้ทุกคนเนาะโอเคไอไปแล้วค่ะทุกคนยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ ส่วนไอก็กำลังจะหายหวัดแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ไปนะคะทุกคน วันนี้อาจจะใช้โปรแกรมตัดต่อ iMovie นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่แบบเป็นแบบว่าไม่มีฟิลเตอร์นะคะ ก็จะได้เห็น สดๆนะคะ ภาพสดๆเลยแล้วกัน